สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ช่วงนี้โค้ชกำลังวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งนะครับ กับธุรกิจใหม่ของโค้ชครับ แอปพลิเคชันมีตังแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดครับ วันนี้จะใช้คลิปนี้มาอัปเดตความตื่นเต้น ความเติบโตของบ้านหลังนี้ครับ ที่เรียกว่าชุมชนคนมีตังนะครับนะทำงานง่ายไหมครับ มีมือถือเครื่องเดียวครับ มี Facebook ครับ มี ไลน์ ครับ และก็มีใจครับ แค่นั้นเองก็ทำงานได้ละนะครับ แล้วก็มีเงินลงทุนนะ เพราะเป็นธุรกิจไง ก็ต้องมีเงินลงทุนนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครั้งเดียวจบ แถมได้อาหารเสริมไปรับประทานอีกหนึ่งชุดนะครับ ถ้าทำไม่สำเร็จเหรอ ก็ถือซิว่ามาซื้ออาหารเสริมที่ดีไปดูแลร่างกายก็แล้วกัน แต่ถ้าทำสำเร็จแล้วครับ โอ้โห โค้ชนะครับ สิบกว่าวันที่ผ่านมานี้นะครับ รายได้ตรงนี้แสนสี่แล้วนะครับ แล้วก็มีลูกทีมอีกหลายคนครับ ที่ตามตามกันมาครับ บางคนนะครับ สัปดาห์หนึ่งได้สัปดาห์แรกครับ ห้าร้อยพันหนึ่งก็มีนะครับ บางคนก็ สองสามพันนะครับ บางคนเป็นหลักหมื่นต่อสัปดาห์เลย ก็ถือว่าดีใจนะครับ แต่ก็มีบางคนที่เข้ามาใหม่และยังเพิ่งเริ่มนะครับ อาจยังไม่มีรายได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกอย่างมาเรียนรู้ได้หมด และโค้ชมีโรงเรียนสอนให้พร้อมนะ โรงเรียนสอนชื่อว่า How to มีตังสอนทุกอย่างเลยนะครับ และทำงานแบบง่ายมากๆเลย งั้นวันนี้ขออนุญาตใช้คลิปนี้นะครับ มาอัปเดตหน่อยแล้วกัน ว่าความคืบหน้าขององค์กรของทีมงานและรายได้ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชันมีตังของเรานะครับ แพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้คือหน้าตาโค้ชสายเองนะครับ โค้ชเรียกตัวเองว่ามิสเตอร์มีตังแมนนะครับ ชัดเจน แล้วก็วันนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้รายได้อาจจะไม่เยอะครับ วันนี้รายได้ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่ารายได้นี้ค่อยๆเพิ่มมาทีนิดทีนิดทีนิดครับ ตอนนี้สี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก่อนเที่ยงคืน ก็จะเป็นรายได้ประจำวันของแต่ละวันนะครับ นะ โอเคนะครับ ส่วนรายนี้รายได้ของวันนี้ก็คือเท่าเดิมครับ พันกับสามสิบเก้า รายได้สัปดาห์นี้ เพราะวันนี้เป็นวันจันทร์ไง มันก็เลยนับได้แค่นี้เท่ากันนะครับ ส่วนรายได้ของเดือนนี้ วันนี้วันที่ห้านะครับ ห้ากคนะครับ มันก็ได้รวมกันทั้งหมด ห้า วันเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ และรายได้ตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำมาประมาณ สิบ กว่าวันนี้นะครับ ก็ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนั่นเองครับ นี่คือรายได้ของโค้ชเองนะครับ ทำจริงได้จริงครับ ถ้าตั้งใจทำมันก็ทำได้ครับนะ มาดูองค์กรบ้านหลังนี้ครับว่ามีคนเข้ามาสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือหน้าตาขององค์กรของเรานะครับ ที่เราสร้างมาทั้งหมด สิบ กว่าวันนะครับ ครอบครัวของชุมชนคนมีตังครับ มีคนสนใจเข้ามาแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก คน นี่ถือว่าไวมากนะครับ สิบ กว่าวันได้มาขนาดนี้ แล้วก็คนที่เป็น user นะครับ คือ เก้าร้อยหกสิบแปด คนที่กำลังรอในการสมัครนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่สมัครไปเรียบร้อยเป็นนักธุรกิจ เอ เอส แล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ คนที่เริ่มสร้างรายได้ขั้นต่ำประมาณ ห้าร้อย บาทขึ้นไปแล้วนะครับนะ อันนี้คือ สี่ร้อยห้าสิบ คนที่เป็น เอ เอส และมีคนที่สำเร็จระดับเป็น เอ เอ็ม นะครับ สิบแปด คนนะครับ ที่มีรายได้ประมาณนะครับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนั่นเองครับ ถือว่าครอบครัวหลังนี้เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วเนี่ยคนประสบความสำเร็จนะครับขึ้นมาเนี่ยเยอะแยะมากมาย นี่คือรายรายรายชื่อนะครับนะของคนที่เข้ามาร่วมจอยเป็น partner กับโค้ชนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตรงส่วนของรายได้ มันเข้ามาเป็นรายวินาทีเข้ายังไงนะครับ มาดูนะครับ โอเค เรากดปุ่มนี้รายได้ของฉันนะครับ กดตรงนี้ทั้งหมดนะครับ นี่คือหน้าตาครับรายได้ครับ ขวาซ้ายมือเป็นเวลานะครับเห็นไหม นะครับ ดูเวลาที่มันเข้าครับนะเป็นรายนาทีไหมรายนาทีนะครับ และคือรายได้ข้างหลังจำนวนเงินครับเจ็ดบาทก็จะมีเห็นไหมครับสามสิบบาทก็มีร้อยบาทก็มีคือมาทุกชั้นเลยครับ ที่นี่จ่ายสูงสุดถึงสิบสองชั้นลึกนะครับ และก็จ่ายสูงสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของของรายได้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ของบริษัทนะครับเนาะโอเคนะครับเห็นไหมนี่คือรายได้เป็นรายวินาทีแบบสุดยอดมากนะครับ คือไม่หวั่นไม่ไหวนะครับเห็นไหมเลื่อนยังไงก็ไม่หมดนะครับทำมาแค่สิบกว่าวันเองนะครับเนี่ย นะครับ เห็นปะ นี่ครับดูกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับรายได้มีทั้งเจ็ดบาทนะครับมีสามร้อยมีหกร้อยมีหมดเลยนะครับนะมีสิบห้าบาทก็ยังมีนะครับเห็นไหมเป็นรายได้ที่เกิดจากแต่ละชั้นต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นเป็นแผนรายได้ที่ดีมากๆครับส่งเสริมการทำงานเป็นทีมด้วยนะครับช่วยเหลือนะครับแบ่งปันเกื้อกูลกันด้วยในทีมงานใช่ไหมนี่รายได้รวมนี้ครับนี่เห็นชัดเจนไหมชัดเจนอ่ะโค้ชอยากให้ดูนี้นิดนึงครับ อยากดูตรงกระเป๋าเงินครับตรงกระเป๋าเงินคือตรงที่ถอนตังค์ในธุรกิจนี้จะถอนตังค์ได้สัปดาห์ละหนึ่งหนนะครับทุกวันอังคารจะกดมันจะมีปุ่มถอนโผล่มาคือทุกวันอังคารเนาะแล้วก็เราจะถอนเงินจะเข้าวันศุกร์ถัดไปศุกร์ศุกร์อีกสองวันสามวันวันอังคารกดถอนพุธพฤหัสศุกร์เงินเข้าศุกร์เลยนะครับแต่อย่างโค้ชเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเนี่ยอันนี้คือโค้ชไม่กดถอนเลยแม้แต่บาทเดียวเพราะโค้ชจะเอาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าโค้ชเข้ามาทำธุรกิจตัวนี้แอปพลิเคชันมีตังเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินถึงมาทำครับแต่มาทำเพราะมันน่าทำจริงๆและโค้ชตั้งเป้าว่าไม่ครบหนึ่งล้านก็ยังไม่ถอนครับโอเคนะครับชัดเจนขออัปเดตเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม